นี่คือการแข่งขันฟุตบอลที่โคตรเพี้ยน ระหว่างแบ็กซ้ายล้วนทั้งทีม เจอกับแบ็กขวาล้วนทั้งทีมเหมือนกัน นี่จังหวะนี้บอลระบบหรือบอลมั่วครับเนี่ย โอ้โหยิงโล่งๆแต่ไปไหนกันวะ และไปดูการแข่งขันฟุตบอลสุดเพี้ยนอันนี้ได้เลย เพื่อนๆคิดว่าแบ็กซ้ายทั้งทีมหรือว่าแบ็กขวาทั้งทีม ใครจะชนะคอมเมนต์มาเลย แล้วไปดูกัน
ทีมทั้งทีมของเราจะมีแต่ผู้เล่นที่เป็นแบ็คขวา ยกเว้นผู้รักษาประตู แต่ผมก็จะยังอยู่ในใจของผมอยู่เสมอก็คือคนนี้ที่ผมต้องเลือกเขาก็คือโอนาน่าคนนี้ ค่าพลังของเขารับบอลส่งบอลคือก็ไม่ธรรมดา โอ้โห ดาโลเล่นเซนเตอร์นะการเคลื่อนที่ movement อะไรต่างๆ ทุกอย่างยังเป็นแบบเดิมใน game plan ของผมที่ผมชอบระบบนี้ เรามาดูกันดีกว่า ผมอยากให้ดาโลเล่นกองหน้าครับผม เพราะว่าเขามีการยิงที่ดีนี่อยากให้เขาเล่นกองหน้าวอลเกอร์
ลากเลย
แอชลียังเบนไวท์เขาเซนเตอร์นี่
แบ็คขวาไป
แบ็คขวาเหมือนกันนะเบนไวท์แบบผมว่าเขามีการเล่นเกมรับที่ดีเทนมาอยู่ทางซ้ายไปดาโลหน้าเป้าโอเคนี่แหละแผนนี้โค้ชเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแมตช์นี้
เอาเจอไว
โอ้โห459ชนะเราชนะศูนย์ได้ไงอ่ะ
ไม่เรายังไม่ได้เล่นโหมดนี้ไง
เราคงแบบมึงเกลียดอะไรเนี่ย
ทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
โรนัลโดครับ
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
ลี อ้ยไปครับวอ
อุ้ยไมุ่
ไควอลเกอร์
ลเกอร์ วิ่งไม่ทันโดนเบียด
เบียดกระเด็นเลย
โอ้ยใคร
โอ้โห
ขอโทษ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 จังหวะไม่ได้ขอโทษอันนี้ขอโทษอย่าแดงนะโอเคเหลือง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 
กรรมการ โอเค
โอเคอันนี้ขอโทษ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 ผมกะจังหวะพลาด
โอ้โหย
มาเฮ้ย ดาโลหน้าเป้า โอ
โอ้โห้
ย
ความแข็งแกร่งมีปัญหาจริง
โอ้โหใครเนี่ยเมสซี่
มาแล้วเมสซี่อยู่แมนยูนะ
โอ้ยเมสซี่ เมสซี่เมสโย
เมสซี่โอ้ โห เมสซี่
กะเมื่อกี้แค่เห็นแล้วว่ามันต้องมาเท้าซ้าย
เฮ้ย
ยัดเข้าไปได้เลย
อุ้ยดาโลสวย
สวยจัดสวยจัด
สวยเอาคืน
โอ
อุ้ย้
ย
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
อาโน
อุ้ย
อุ้ย
บล็อก
อุ้ยมาดิ
ยังได้อยู่
มาดิตีลังกายิงด้วย ดาโลหน้าเป้าดาโลหน้าเป้ามาดิ
เล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เรากินดิ
โอ้โหจังหวะทำแบบนี้ไม่เหลืออะไรครับ
ไอ้
ถึงเวลาแบบนี้ด้วย
โอ้ยยิงซ้ายด้วยเป็นไงอ
เป็นประตูตีเสมอ
ีละ
1-1
อุ้ยมันผิวยังวะ
ใครวางครับ
ในส่วนนี้ของ
นี่ไง ตัดหลัง
อุ้ยอุ้ยวอลเกอร์
เฮ้ย
อุ้ยทัน
ไควอลเกอร์
เฮ้ย
อุ้ย โอ้
โอ้ยมันเท้าซ้าย
ยไม่ มาอีกแล้วดาโลหน้าเป้า
ดาโล
บอลบุกขึ้นหน้า
โอ้โห วอลเกอร์
จากประตู
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไงมาดิ
เออนี่ไม่เบานะบอลนะ
ครับข้าวแย่งลูกกลับมาได้ครับ
เอามาเฮาออเกอร์
วอลเกอร์
ลูกสูตร ลูกสูตรโอ้โหดาโลหน้าเป้ามาอีกลูกครับโอ้ ของจริงนะ
ลูกสุดงั้นสองลูกนะเฮ้ย
ไล่ตามมา 2 ประตูต่อ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัว
เฮ้ยเขาเปลี่ยนตัว
โอเค
เขาแก้เกมแก้เกมเขาแก้เกม
แก้เกมเลยว่ะแก้เกมเลยว่ะแพ้แบ็คขวาทั้งทีม
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยมาดิ
โอ้โห
โอ้ไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่มาเลยอ่ะเออไม่เข้าเลยอ่ะ
คล่องแคล่วมาก
เอ้า
โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้เขาไม่เข้าเลยนะไม่เข้าบอลเลยนะ
เพราะอะไรวะ
ไม่รู้พี่
หรือว่าเขาไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่รู้พี่
เขาออกไปแล้วปะ
แบบ
ตรงตัวผู้สาว
โอ้โหกำลังยิงมันเลยไอ้บ้าเอ้ยเราเดี๋ยวไปแข่งกับพี่เบิร์นกับคนทางบ้านดีกว่าไปดูกันดีกว่าว่าแบ็คขวาทั้งทีมกับแบ็คซ้ายทั้งทีมไปแข่งกันจัดไป โอ้เอาทุกทางเลยอ่ะ
ดาโลมันเร็วนะ
โอ้ตายแล
ดาโล speed ดีนะ
้ว
ยิงคมพี่
คาบไข่นะตาเนี่ยคาบไข่นะ
ข้าวใคร
คาบไข่เพื่อน
อ๋อ
ติดบอก
เฮ้ยฟาวดิ
เอาทุกอย่างนะ
โอ้โหเอาทุกอย่างเลยครับ โอ้ผักเฉย
Vegetable
เจเตเบิล นี่ขวาเลย
โอ้โหส่ง
โอ้โหจานไม่ฟาวไงวะเนี่ย เฮ้ยของพี่เท้าอะไรวะ
ขวาพี่
เท้าขวาเท้าขวาแล้วยิงเท้าซ้ายก็ได้เหมือนกัน
ไม่มึงยิงขวาเมื่อกี้
ได้
อ๋อถ้ายิงเท้าขวาก็เข้าก็ได้คะแนนเหมือนกัน
ไอ้หนึ่ง
ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ้าว
อ้าวได้เหรอ
ได้เลย
เอ้าเข้าไปตอนไหนเนี่ย เอาตายแล้วโอ้โห
ตกให้ตาย
กำลังคุยกับเขเพลินๆเลยเนี่ย ยิงเข้าซะแล้ว
เดี๋ยวพุ่งไม่ออกแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ยิงเข้าพี่ได้เอาออกนะสลับกัน
อร่อย
จะล่วงไหมจะล่วงไหม
น้ำลายไหลนะ
น้ำลายไหล
ระวังไข่นะ
เฮ้ยไข่จะตกแล้วพี่เบิร์น
ปากหนีพี่เชื่อผม
โอ้โห
ไปเลยอาจารย์อาจารย์เหลืองว่ะอาจารย์
โอ้โห เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับสไตล์การเล่นของเขาจริงๆว่ะ
ไปเลย แป๊บ
ไข่แตก
แป๊บนึง
ต่อต่อ ต่อ
ไข่แตก
โอ้
เอ้า
ผมก็
น้องคนนี้เขาทำไข่ตกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น้องโฟกัสไข่ดี
เออน้องทำไข่ตก
โอ้พี่เสียจังหวะเกมหมดเลยเนี่ย
มันจะไปแล้ว บีบโคตรยากเลย
พูดก็ไม่ได้ทีนี้
มันล้ำเฉย
พูดชัดซะด้วย
น้องเนี่ยทำไข่ตกอยู่นะน้อง ต้องโฟกัสโฟกัส
ไปขอเอาแป๊บนึง
โอ้โหพี่บอกเลยเตสู้พี่ไม่ได้จริงๆว่ะ
พี่จีโน่ยังไม่เคยเจอผมถ้าพี่เจอผมพี่ก็ร้องอ่ะถ้าพี่ชนะผม
พี่เล่นอยู่พี่เล่นเกมอยู่เตอย่าเพิ่งชวน
รูปขายพี่ เอาเปล่า
ขำชอบเลยพี่
เตอะไรอ่ะได้พี่ เอาเข้าไปแล้วชวนพี่คุยอีกแล้วเนี่ยเตพอชวนพี่คุยมันก็ยิงเข้าสิ เฮ้ยเอาอีกอันนึงไอ้ฮาร์ด
โห
เฮียอันเดียวก็ลำบาก
ทีนี้พูดไม่ได้นะพี่เบิร์น
แฮชแท็กเบิร์นไข่คู่
พี่เบิร์นจะตกแล้วฝั่งนู้นอ่ะขยันพูดตัวด้วยใครก็จะตก
ใคร
ตกแล้วเหรอ
จังหวะบอลเราบุกดีๆเลยโอ้โหพี่เบิร์นออนพี่ปีโน่ไม่ได้เก่งหรอกพี่เบิร์นออน
มึงลองเล่นนี่สอง กูฟังได้อยู่ ให้มันไม่ตกมึงไม่ต้องมาใกล้กูหรอกอันนี้
ได้ ไม่อยากอยู่เดี๋ยวติดเชื้อคนอ่อน
เฮ้ย
ดาโลที่เล่นเป็นกองหน้าครับ
เอาป้าเสียงได้แต่ไม่เอากลิ่นได้ไหมถ้าพี่แซว
เปิดเข้ามาครับ เรียบร้อยเลยครับ3-0ครับโอ้ไปอยู่กับแม่เตะโอ้โหกระชากมาลูก นี้โอ้โหฟาวชัดเจนมากครับเล่นแบบไม่มีสปิริตเลยครับโอ้ ยแล้วไปจุดโทษด้วยแม่
นี่
อุ้ย
โอ้เขาดูจอเว้ยเขาดูจอพี่
โอ้
ดูจอยมองไม่ออก
อาโนพลิกแล้วปัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ฝรั่งเละเทะเลยฮะ
การเซ็ตคอมของพี่ทำไงอ่ะ
ฝรั่ง
เอ้าเข้าไปแล้วเหรอเนี่ยกำลังคุยกับพี่เขาเรื่องการเซ็ตคอมเลยบ้าเอ้ย
easy ฮะ
ชนะแล้วเหรอ
ไม่จับมือได้ เยี่ยมครับ
ถือว่าโอ้โห
เสมอกัน
อุ้ยเสมออะไร
เสมอกันเนี่ย
เสมออะไร
กูชนะหนึ่งมึงก็ชนะหนึ่งไง
เฮ้ยเอาผลสกอร์สิ
4-0
ไม่แล้วเกมก่อนหน้าพี่จีโน่
เฮ้ยมึงไม่ได้มีสิทธิ์พูดอะไรเลยเอาไปเนี่ย มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
ถือว่าถนัดขวากับถนัดซ้าย
เจ็บ ขวาดีกว่า
มันเมื่อยปาก
มือปาก
เมื่อยปาก
ไม่
ฮะ
เสื้อแม่งเปียกกันหมดเลย
ก็อย่าลืมนะไปโหลดกันไว้ครับผมแล้วมาเล่นกันเล่นด้วยกันออนไลน์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเจอผมนี่เดี๋ยวเจออันนี้ account ผมฝากไว้อย่างนี้ นี่ account พี่เบิร์นฝากไว้อย่างนี้เดี๋ยวต่อไปมีมาดวลกับตัวเทพทางบ้านอีกแล้ว ตอนนี้ความพิเศษอย่างหนึ่งพอเราเล่นมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วไต่อันดับขึ้นไปจนประสบกับความสำเร็จมันก็เลยมีความท้าทายน้องทางบ้านครับทักมาหาเราอยากที่จะมาวัดกันอยากที่จะมาดวลกันถึงสตูดิโอ The Snack ของเรามานี่ มันทำไมมันห้าวมันคันหรือยังไงครับ
ครับผมเห็นพี่ๆอ่ะเคยเล่นกันมาก่อนผมก็อยากจะมาลองว่าพี่เนี่ยของจริงไหมผมก็เลยมาในวันนี้
เฮ้ยนี่
แล้วพี่เป็นแฟนแมนยูเหมือนกัน
ยังหาปุ่มจอยหาปุ่มจอยอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อ
นี่มายูไนเต็ดครับ
มันต้องอย่างงี้เราอยากใช้ตำแหน่งไหนซ้ายหรือขวา
แบ็คขวาครับ
โอเคแบ็คขวา
เพราะว่ามีดาโลเป็นดวงใจ
โอเค ปวดหมองปวดหมอง เฮ้ย
นี่
โอ้
โอ้โหนี่มืออาชีพนะ
ส่งไม่ถนัดพี่
ส่งมันเฮ้ย
ฮะ โอ
ส่งมันไม่ถนัด
้
นี่โอ้โหมันใช้ได้เว้ยบอกเลยว่าเราผัดกันคนละครึ่งแล้วกัน
professional นะ ครับผม
โอเค
ได้เลยมา
ผมพี่ครึ่งบนผมครึ่งล่างโอเค ถ้าชนะพี่ได้นะ
ได้อะไรพี่ผมได้อะไร
จำไว้
เอาไม่ได้เลย
มีรางวัลให้แต่เอางี้ดีกว่าใครโดนยิงโดนทำโทษให้แบบมันยากในการเล่นในการแข่งหน่อยคาบ
โอเคครับ
เฮ้ย
ช้อน
เฮ้ยมึงดูทางเราก่อน
เฮ้ยมั่นใจดิพี่ไม่เห็นเหรอผมยิงอัดเด็ก 40 คนมาแล้ว
ถ้ามึงชนะกูไปเจอกันในสนามบอลจริง
คือทุกคนใครที่ยังไม่ได้มี account นะไปสมัครไว้แล้วติดตามคอนเทนต์ FC Online ของเราไว้ตลอดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการประกาศเชื้อเชิญให้มาเยือนถึงสตูดิโอเราเลยมาแข่งมาวัดกันแบบนี้เลย
แล้ว ใครอยากมาเจอเราก็ทักมาหาได้เลย
แท็กมาหา เขาพูดไปงั้นน่ะ
ชนะทุกคน
โอเคเป็นการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์ระหว่าง The Snack ของเราพี่เบิร์น กับคนดูทางบกมา
ทางบ้าน
รบกวนสมาธิผมรบกวนสมาธิอยู่
เยอะๆเอาเยอะๆเลย
นี่เป็นตัวแทนของแมนยูกับแมนซีเลยนะพี่
เยอะๆเลย
ว่าแมนยูกับแมนซีเราอะไร
โอ้เทรนยิงนิ่ง
ผมลิเวอร์พูลครับ
ไม่มีแมนอะไรให้ทั้งหน่อยเริ่ม battle เฮ้ยเอาว่าโอ้แอชลียังอันนี้แบ็คขวานะครับคาวาฮาวดาโลคุณลงปะเนี่ย
ดาโลไม่รู้พี่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมจะเอาดาโลเลี้ยงไปยิงวะเนี่ย
เฮ้ย ผมดูทรงแล้วตอนนี้สีแดงยังไม่ค่อยได้บอลแล้วเขาได้บอลกลับมาแล้วเอเมอร์สันไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยจะปาดไหมจะปาดไหมปาดไหมโอ้โหไม่ปาดโรบินสัน รัชดา โอ้โหเขาถนัดซ้าย
เอาแล้วยังไงอ่ะ
คุณไปยิงขวาโอ้โห
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยโอ้ยจังหวะยืน หลอกบอลเอาแล้วเอาแล้ว ไป แล้วก็ ไม่ต้องพูด ห้ามหล่นนะห้ามหล่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นมือเดียวได้ไหม
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยที่นั่งกูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ คุณถนัดขวานะอย่าลืมนะซ้ายไม่ได้นะซ้ายไม่ได้นะ
ไม่เอา
เขาเป็นไร
โอ้ยมาตั้งไกลเราก็นึกว่าจะแน่
เราเจอ
เฮ้ย โหคุณยังไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยนะ
เดี๋ยวก่อนพี่กลับมา
เฮ้ยคุณประคองไข่ให้ดีนะฮะคุณต้องดูแลไข่ตัวเองนะครับ
เซฟ
โอ้โห
นี่เหรอ
เราเลี้ยวยิงเลย
อุ้ยดาโล่ดาโล่ของเขาจริงๆว่ะ
ดาโล่
สไลด์ไม่เลยพี่
เฮ้ยเก็บไข่ระวังไข่ระวังไข่
โอ้โห
สู้ต่อไป
พี่ทำดี โอ้โหงงดิโอ้โหติกิตะก้าติกิตะกึ
ติกิตะก้าเท้าซ้ายคนนี้ยิงดีนี่
เอาดิ
โอ้โห
แถวบ้านเรียกน้ำบานบ้างอย่างเงี้ย
ไปเร็ว ไม่สไลด์นะไม่สไลด์ เย้ ยิง พุ่งไปเด้อ
ใครล่วงใครล่วง
ไป
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียวตรงไหน
นี่ไปแล้วปุ้งเออไป
ลักษณะเท้าอะไรนะ
ซ้าย คนนี้ซ้าย ยิงได้เลยด้วยปุ๊บปัดจุ๊บ โอ้ย
โอ้โหงงโอ้ชิพี่จะคิดเร็วหน่อยนะครับน้อง
ไอ้นี่มันมาจากประตูทำสัมบัติ
นี่ไงหักข้อ เฮ้ยยิงดีจริงนะน่ามีไว้ในทีมนะตัวเนี้ย
เฮ้ยไม่ง่ายจังวะ เล่นยากไหม
ยาก มาไม่เรียบร้อยก็ถือว่าเฮ้ยใช้ได้นะแต่ว่าเราเรียนอยู่ป่ะ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวพี่ทำหนังสือให้ขอหยุดสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อไปฝึกเล่นเกมหน่อยอะไรเงี้ยจะได้เก่งๆให้เท่าพี่ๆนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดีใจนะที่ได้มา
ยินดีมาก
มาให้ยำถึงที่เลย
ทำเรื่องส่งมองผมตอนไหนเนี่ย
ฮะเดี๋ยวทำให้เลยเดี๋ยวทำให้เลย
ไม่มีเวลาว่างมายำที่นี่
เอ้ยแก้มือนะไปแก้มือมาครับ
FC Online เกมฟุตบอลเล่นฟรีโหลดเลย